ก็ถ้าเราติดตามข่าวนะคะ จะทราบว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ 8 พฤศจิกายนจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเป็นวันที่มีการโหวตของเจ้าหนี้นะคะในการที่จะแก้ไขแผนฟื้นฟูของการบินไทยนะคะ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี 2 เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือเรื่องที่จะให้มีการลดทุนนะคะหรือว่าลดราคาพาของหุ้นการบินไทยลงนะคะเพื่อที่จะไปล้างขาดทุนสะสมที่สะสมอยู่ประมาณ 40,000 ล้านบาทนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าจะมีการเสนอ ผู้บริหารแผนฟื้นฟูใหม่อีก 2 ท่านนะคะโดยที่เป็นรายชื่อที่มาจากทาง เจ้าหนี้ที่เป็นกระทรวงการคลังนะคะ คนแรกนี่ก็จะเป็นตัวแทนจากกระทรวงการคลังเลยนะคะจาก สำนักงานคณะกรรมการนโยบายและวิสาหกิจนะคะคุณพลจักรค่ะ เป็นรองผู้อำนวยการสครนะคะอีกท่านหนึ่งก็คือคุณปัญญานะคะที่เป็นผู้อำนวยการสนขนะคะ ซึ่ง สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้โหวตที่จะรับรองการแก้ไขแผนฟื้นฟูฉบับนี้นะคะแต่ว่าให้เลื่อนการที่จะรับรองออกไปก่อนนะคะนี่ก็จะเป็น สัญญาณที่มานะคะแล้วเราก็อ่านสัญญาณตรงนี้เนี่ยก็มาจากการที่เจ้าหนี้อาจจะลังเลใจที่จะลงมติใดๆในครั้งนี้นะคะที่มาที่ไปก็คือว่าการที่จะมี ผู้บริหารแผนใหม่อีก2ท่านเนี่ยเท่ากับว่า ตัวแทนจากทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ยจะมาเป็นเสียงข้างมากในคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการถ้าเราเท้าความกันมานะคะทำไมการบินไทยถึงมี คณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูแทนที่จะเป็น บอร์ดหรือว่าคณะกรรมการตามปกติก็เนื่องมาจากว่าการบินไทยเนี่ยมีหนี้สินล้นพ้นตัวนะคะก็เลยทำให้ต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนะหรือว่ายื่นล้มละลายพูดง่ายๆนะคะ ที่ต้องเป็นแบบนี้ถ้าเท้าความกลับไปอีกนี่ก็เนื่องจากการที่มีการบริหารจัดการผิดพลาดขาดทุนสะสมมาเป็นระยะเวลานานนะคะท่านบรรณวิทย์อาจจะเล่าเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีกว่าดิฉันนะคะว่า
ครับครับครับ
ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่ามันมี การแทรกแซงจากทางฝั่งของการเมืองในการที่จะไปแต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่งที่สำคัญในผู้บริหารนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆค่ะยกตัวอย่างที่เราจะคุ้นชินกันก็คือการจัดซื้อจัดจ้างเครื่องบิน A340 จำนวน 10 ลำที่นำไปสู่การที่ บินแล้วนะคะ ต้นทุนของน้ำมันเนี่ยแพงกว่า จากรายได้ที่ได้จากการโดยสารทั้งหมดด้วยซ้ำไปนี้เป็นต้นนะคะก็เลยนำไปสู่การขาดทุน ที่ต่อเนื่องสะสมมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งในท้ายที่สุดพอเข้าช่วงโควิดปุ๊บก็ฝีแตกแล้วก็เลยจะต้องเข้า กระบวนการฟื้นฟูนะคะซึ่งพอเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะก็คือ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยต้องบอกว่า จะ ผู้ถือหุ้นเนี่ยอำนาจของผู้ถือหุ้นแทบจะสิ้นสุดลงเลยนะคะเนื่องจากว่าการที่จะเข้าแผนฟื้นฟูเนี่ยมันต้องไปขอให้เจ้าหนี้ หยุดพักการชำระหนี้ให้ด้วยนะคะหรือว่าในศัพท์ของการยื่นล้มละลายเขาเรียกว่า automatic stay นะคะก็คือหยุดพักการชำระหนี้ทั้งหมดดังนั้นเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็ต้องยินยอมที่จะหยุดพักชำระโดยที่มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีแผนงานบริหารจัดการธุรกิจให้กลับมามีกำไรอีกครั้งหนึ่งและพร้อมที่จะ จ่ายหนี้เขาได้ไม่อย่างนั้นเขาก็จะเอาหนี้คืนทันทีนะคะดังนั้นเนี่ยมันกระบวนการฟื้นฟูเลยเป็นสิ่งที่เจ้าหนี้จะมีอำนาจมากกว่าผู้ถือหุ้นเองแน่นอนว่ากระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะคะถึงแม้ว่าจะขายหุ้นบางส่วนให้วายุภักษ์แล้วก็ยังถือหุ้นอยู่ที่ประมาณ 48% นะคะแต่ในมุมมองของเจ้าหนี้ที่มีอำนาจสูงสุดในระหว่างที่อยู่ในแผนกิจการแผนฟื้นฟูกิจการเนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ยถือหุ้น
อืม
มีสัดส่วนหนี้เพียงแค่ 10% เท่านั้นเองค่ะถ้าเราดูจากสัดส่วนหนี้แค่ 10% แต่ว่าอยากที่จะได้เสียงข้างมากในคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูก็คือ3ใน5เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปตามหลักการทั่วไปนะคะก็เลยเป็นเหตุให้อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตข้อแรกที่เราคิดว่าเอ๊ะกระทรวงการคลังเองก็ดีหรือว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังจะมีแผนที่จะเข้ามาทำอะไรกับการบินไทยหรือไม่ต้องบอกว่าแผนฟื้นฟูกิจการที่ทำกันมาเนี่ยก็ต้องอาศัย
อืม
ความ ร่วมมือร่วมใจการเสียสละของคนในองค์กรการบินไทยเป็นอย่างมากนะคะมีการปลดพนักงานลงไป 50% นะมีการขายสินทรัพย์ขายฝูงบินอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่ทำให้การบินไทยเนี่ยกลับมาอยู่รอดแล้วก็มีกำไรอย่างต่อเนื่องได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งการระยะเวลาก็ผ่านมา3ปีแล้วนะคะแล้วตอนนี้กำลังจะออกจากแผนฟื้นฟูกลับไปเป็นบริษัทที่มีกำไรแล้วก็กลับไป list ในตลาดหลักทรัพย์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเข้ามาตอนนี้นะคะ กระทรวงการคลังเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเข้ามาช้าไป <laughs> ช้าไปแล้วถ้าอยากที่จะเข้ามาช่วยแต่ว่าถ้าจะเข้ามาในเรื่องอื่นเนี่ยก็กำลังเป็นในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่กำลังดีค่ะ
อืม อืม
นอกจากเรื่องของการที่จะมี ตัวแทนจากทางฝั่งรัฐบาลเข้าไปอยู่ในแผนฟื้นฟูกิจการแล้วเนี่ยก็ยังมีข่าวว่าคลังเองเนี่ยก็จะเจียดเงินที่ตัวเองก็มีอยู่น้อยอยู่แล้วเนี่ยไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนให้กับการบินไทยด้วยนะคะ มูลค่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาทนะคะถ้า
โอ้
ราคาประเมินของการขายหุ้นเพิ่มทุนยังไม่ออกแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าที่มีการแปลงหนี้เป็นทุนก่อนหน้านี้ที่กำหนดราคาไว้ที่ประมาณ 2.54 บาทนะคะก็เท่ากับว่าคลังเองเนี่ย ก็มีความพยายามที่จะเข้าไปถือหุ้นเพิ่มเติมในการบินไทยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนที่จะมีการแก้ไขแผนฟื้นฟูเนี่ยทางการบินไทยได้มีการยื่นเขาเรียกว่า filing ให้กับทางตลาดหลักทรัพย์ไปก่อนหน้านี้นะคะที่จะมีการแปลงหนี้เป็นทุนก็คือใครเป็นเจ้าหนี้เนี่ยจะได้เป็นหุ้นกลับไปแทนแล้วเดี๋ยวไปรอรับเป็นเงินปันผลนะคะ
อืม อืม
ซึ่งถ้ากระบวนการแปลงหนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็กระทรวงการคลังแปลงหนี้ครบ 100% อย่างที่ได้กำหนดไว้ในแผนฟื้นฟูเนี่ยนะคะกระทรวงการคลังจะถือหุ้นเป็น 33% ซึ่งก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นเสียงข้างมากนะคะ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดพูดง่ายๆนะคะก็คือว่าก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อยู่ดีซึ่งก็มีอำนาจในการที่จะเลือกบอร์ดบริหารนะหลังจากที่ บอร์ดที่เจ้าหนี้แต่งตั้งมานี่ก็ครบจบไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการแต่งตั้งบอร์ดบริหารชุดใหม่เนี่ยกระทรวงการคลังในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกบอร์ดบริหารได้แล้วอยู่ดีนะคะแต่ว่าก็ยังมีความพยายามที่จะซื้อหุ้นเพิ่มทั้งที่ก็ต้องบอกว่าเงินก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ
อืม อืม
ภาษีก็เก็บได้ไม่เข้าเป้านะคะแล้วก็มี การใช้เงินคงคลังไปมากกว่าแสนล้านบาทก็ยังจะหาเงินมาเพื่อที่จะซื้อหุ้นเพิ่มทุนก็เป็น2ความพยายามค่ะที่เราเห็นว่ามันมีความพยายามที่จะเข้าไปยุ่งวุ่นวายของการบริหารกับการบินไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการส่งตัวแทนเข้าไปในคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูหรือว่าจะไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนทั้งที่ก็บอกเองว่าจะไม่กลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วแต่ว่า 33% ดูเหมือนจะไม่พออยากที่จะถือให้ถึง
อืม
40 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
ก็เป็น2เหตุการณ์ที่เราคิดว่าอาจจะจำเป็นที่จะต้องบอกให้กับสาธารณชนได้ทราบนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็ยังคงมีความหลังฝังใจนะคะในช่วงที่มีการเมืองเข้าไปแทรกแซงการบริหารจัดการการบินไทยมากๆเนี่ยก็ทำให้การบินไทยต้องประสบกับความยากลำบากการขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องค่ะก็ต้องเรียนให้กับทางสาธารณชนได้รับทราบเรื่องนี้ก็เลยเป็นที่มาค่ะ
อืม ค่ะ
ครับก่อนอื่นขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ช่วยปกป้องการบินไทยการบินไทยเป็นของคุณใหม่นะครับเป็นของคนไทยทุกคนนะครับเกิดมาไม่ต้องมีหุ้นก็เป็นเจ้าของอยู่แล้วแต่วันนี้โดนปู้ยี่ปู้ยำขนาดนี้เลยฝากนะครับฝากช่วยกรุณาดูหน่อยผมเคย เดี่ยวเรื่องนี้กับคุณธนาธรเมื่อสัก4 ปีที่แล้ว ตัวเลย ฝากไปดูว่า Airbus A340 500 กับ 600 เนี่ย ตั้งแต่ซื้อมาเราขาดทุนปีละ 5,000 ล้านบินกรุงเทพ LA กรุงเทพนิวยอร์กขาดทุน 5,000 ล้านจนต้องหยุดและเครื่องบิน 9 ปีต้องทิ้งผมเป็นคนจับทุจริตเองแต่ผมแพ้ที่ว่า ทุจริตจริงแต่ไม่สามารถจะกำหนดบทลงโทษได้ผมก็งงๆนะครับ ให้คุณไหมไปดูว่าเอเย่นที่ขาย เครื่องนี้ มันคือใครนามสกุลอะไรแล้วจะได้คำตอบครับเพราะว่าเอเย่น Airbus เนี่ยเดิมมันเป็นของคุณอำนวยเกษมทรัพย์แต่เฉพาะล็อตเนี่ยมันนามสกุลตอบคำถามเลยนะครับว่าเอามาซื้อเฉพาะล็อตนี้แล้วซื้อไปได้ตั้ง10 กว่าลำทั้งโลกมีอยู่40 ลำเอง ไม่มีทางได้กำไรเลยบินตรงเนี่ยต้องใช้บรรทุกคน 240 แต่ลำนี้บรรทุกได้210 คน บินมากขาดทุนมากเนี่ยแหละครับฝากไปดูเรื่องทุจริตแล้วการบินไทยเนี่ย ไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยนะครับคุณฝากคุณไหมด้วยเลยผมพูดแทนการบินไทยเลยเพราะว่าที่เขาเพิ่งจะประชุมประท้วงเนี่ยเขาก็เชิญผมไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการบินไทยเนี่ยยอมเสียทุกอย่างเมื่อตอนที่ไม่มีตังเติมน้ำมันเนี่ยพนักงานการบินไทยลงขันเติมน้ำมันเองนะครับ เพราะว่ามีเงินฝากอยู่ที่ธนาคารอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลย 40,000 ล้านมันไม่ให้ถอนนะครับเนี่ยอ้างว่าเข้าแผนฟื้นฟูเนี่ยเราต้องออกตังค์กันเองเราต้องขายหมดขาย simulator ขายออฟฟิศขายมาทุกอย่างออฟฟิศร้านหลวงออฟฟิศสีลมฝากคุณไหมไว้เลยสมบัติของคุณไหมทั้งนั้นน่ะขายไปราคาถูกๆเลยแล้วไม่มีวันจะมีกลับมาได้แล้วออฟฟิศต่างประเทศขายหมดที่ภูเก็ตก็ขาย วันนี้เราต้องเจ็บใจเราต้องเสียทุกอย่างแล้วพอมายังไม่ทันฟื้นเลย มันเอาแล้วนะเหลือบมาแล้ว ผมออกรายการกับกัปตันโยธินแต่คุณเทพเตือนบอกเอ้ยเหลือบจะมาคนก็บอกว่าพี่บรรณวิทย์คิดมากแล้ววันนี้เหลือบมาแล้ว ก็ต้องต่อสู้ไป ผมไม่มีเสียงในสภาแล้วฝากคุณไหมด้วยนะครับยังไงผมว่ายังสนับสนุนพรรค ประชาชนหรือพรรคก้าวไกลที่เรียกชื่อเขาถูกแล้วเพราะว่า ชอบไม่ได้ชอบตัวบุคคลนะครับไม่ได้ชอบคุณไหมไม่ได้ชอบ คุณพิธาชอบนโยบายเขาแน่นอนมากเหมือนสหรัฐนะครับนี่คือสิ่งที่รุ่นผมชอบนะครับที่เป็นกลุ่มคนแก่ที่ชอบแล้วก็จะสนับสนุนต่อไปประคองให้ดี เอาชนะให้ได้นะครับเอาให้ดีนะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้คำถามทิ้งท้ายก่อนที่คุณไหมจะไปประชุมต่อนะคะก็คืออย่างที่เราทราบว่ามีการเลื่อนประชุมเจ้าหนี้การบินไทยไปแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นหลักประกันไหมคะว่า ความพยายามของรัฐบาลอย่างที่คุณไหมได้อธิบายไปเนี่ยจะจบสิ้นเพราะไปเปรียบเทียบกับกรณีของการเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติอะค่ะที่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็เลื่อนไปและข่าวว่าจะเปลี่ยนตัวแต่ในท้ายที่สุดก็กลายเป็นคุณกิติรัตน์ ณ ระนองมุมของคุณไหมมองยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้เรายังพอมีความหวังค่ะ เพราะว่ามันจะแตกต่างจากคณะกรรมการสรรหา บอร์ดประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะคะ เพราะว่าวิธีการโหวตเนี่ยก็คือเจ้าหนี้มีสิทธิ์มีเสียงนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องช่วยการประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหนี้ ซึ่งรายใหญ่ที่สุด 40,000 ล้านบาทเนี่ยก็คือเจ้าหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์นะคะ ที่ถือหุ้นกู้การบินไทยทั้งนั้น รวมถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ของการบินไทยเองนะคะ ซึ่งตอนนี้สหภาพก็ออกมาส่งเสียงเต็มที่ในฐานะเจ้าหนี้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเจ้าหนี้ส่วนใหญ่ไม่เห็นชอบกับการรับรองผู้บริหารแผนใหม่อีก2คนนะคะ ก็เท่ากับว่าเราก็จะหยุดการที่ทางรัฐบาลเนี่ยจะเข้ามายุ่งยากวุ่นวายได้นะคะ แต่ยังหยุดเรื่องของการซื้อหุ้นเพิ่มทุนไม่ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวฉันคงจะ เดินหน้าสู้เรื่องนี้ต่อไปนะคะรวมไปถึงไปส่งเสียงต่อในสภาให้ด้วยนะคะส่วนของประธานบอร์ดเนี่ยก็ต้องบอกว่าประธานบอร์ดแบงก์ชาตินะคะคณะกรรมการสรรหาเนี่ยก็คือรัฐมนตรีเนี่ยเลือกมากับมือถึงแม้ว่าจะเลือกได้เฉพาะอดีตข้าราชการระดับสูงในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะแต่ว่า7คนนี้เขาเลือกมาทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นนี่ก็ไม่น่าแปลกใจที่ในท้ายที่สุดที่ คุณกิติรัตน์ก็จะได้รับ ผลโหวตสูงสุดแล้วก็ได้มาเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติค่ะแต่ว่าความเสียหายยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวรอ ในช่วงที่มีการสรรหาผู้ว่าคนใหม่ไปจนถึงตอนที่มีการสรรหาคณะกรรมการนโยบายการเงินที่จะต้องมากำหนดนโยบาย ดอกเบี้ยนโยบายกันดีกว่าค่ะว่าจะมีการ ส่งคนจากฝั่งฝากฝั่งของการเมืองมามากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะ
อันที่สองผู้มีบารมี
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ